อย่าแปลกใจกับอาการแปลกๆของ Tone well Being นะคะ ช่วงนี้ชอบทำอาหารตามใจชอบ เลมอนนะคะเป็นเมนูหลัก เพราะว่าช่วงนี้มีเครื่องดื่มที่เป็นเลมอนด้วย ฉะนั้น Tone well Being ก็เลยอยากนำเสนอเกี่ยวกับแกงมัสมั่นไก่เลมอน ซึ่งปกติเราจะใช้น้ำมะขามเปียกแทนนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเอาเลมอนมาแทนน้ำมะขามเปียก ส่วนผสมหลักก็จะขาดไม่ได้น้ำกะทิแล้วก็น้ำปลานะคะ ซึ่งจะทำให้มีความมันขึ้น คือน้ำกะทิก็ต้องอย่างดีนะคะ น้ำปลาก็ต้องหอม ซึ่งตัวเนี่ยใช้คนแบกกุ้งมานานมากแล้ว ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะบางทีเราต้องใช้มันเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ แต่ตัว well being ก็ใช้ฟักทองที่เหลือนะคะ แล้วก็มี ตัวแครอท พริกหยวกนะคะ เป็นส่วนผสม ก็มาลองกินดูกันค่ะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงเนาะ อาซารีก็มารอกินแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่อาหารของลูกนะคะ แต่ผมจะกินนะคะ ผมหิวมากเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอุมีจะทำอาหารให้ลูกกิน แต่อุมีขอกินก่อนนะคะ วันนี้อุมียังไม่ได้กินข้าวเลย ลูกรอไปก่อนนะคะ รอแล้วก็รอ หมดจานเลยค่ะ นี่คืออาหารของอาซารีนะคะ เนโกะค่ะ อายุ 7 ขวบขึ้น อาซารีกิน